สวัสดีค่ะ หนูชื่อซาเกียกาเจ เป็นตัวแทนของสภาเด็กและเยาวชนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนาเดียเมเราะเป็นสภาเด็กและเยาวชนตำบลหน้าถ้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนิตาเจแซค่ะ เป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลหน้าถ้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัสมาเดมอเป็นสมาชิกสภาเด็กเยาวชน
ของเยาวชน เยาวชนรู้สึกยังไงบ้างคะกับเหตุการณ์ของจชต
ก็รู้สึกหวาดระแวงที่จะออกข้างนอกค่ะ
ว่าเรื่องการทะเลาะวิวาทค่ะ หนูอยากให้ไม่เอ่อไม่ทะเลาะวิวาทแล้วก็ไม่อยากชาวมุสลิมกับอ่าไทยพุทธเรามาร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะ โดยไม่มีปัญหา อยากให้มาร่วมมือกันค่ะ
เรื่องยาเสพติดเดี๋ยวนี้มันเยอะมาก
ติดเนี่ยจะก่อให้ปัญหาวุ่นวายในชุมชนค่ะ แล้วก็มันมันไม่ดีต่อสุขภาพ มันทำให้อ่าเรียกว่าอะไรอ่า
ความแตกแยก
ความแตกแยกใน
ในครอบครัว
ใช่ค่ะ ความแตกแยกในครอบครัวอะไรแบบนี้
ของเยาวชน เยาวชนรู้สึกยังไงบ้างคะกับเหตุการณ์ของจชต
ก็รู้สึกหวาดระแวงที่จะออกข้างนอก
รู้สึกหวาดกลัวยังไงบ้างคะ
เริ่มระหวาดระแวงแล้วก็กลัวนิดนึงค่ะ
พอเล่าได้ไหมคะว่ากลัวยังไง เล่าได้ไหมนิดนึง
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่น จะทำร้ายเรา
ก็เลยกลัวในตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วตอนกลางคืนนี้ไปร้านน้ำชาไหมคะ
ไปไปมาบ้างค่ะ แล้วก็ขากลับเนี่ยก็จะระหวาดระแวงเรื่องอ่ากลัวมีคนมาทำร้ายอะไรแบบนี้ค่ะในการทาง ซึ่งเราไม่ไม่สามารถคิดได้อะไรแบบนี้ค่ะ
สิ่งที่จะสะท้อนนะคะก็ก็คือเรื่องของวัคซีนสร้างสุขที่สภาเด็กและเยาวชนตำบลหน้าถ้ำเป็นคนคิดค้นขึ้นมาค่ะ วัคซีนตัวนี้ค่ะ เรานำมาใช้ในเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของเด็กเยาวชนและชุมชน เพื่อมาสังเคราะห์ข้อมูล แล้วก็มาแก้ไขปัญหา เพื่อให้เกิดชุมชนสุขภาวะที่เข้มแข็งค่ะ
คณะทำงานนะครับคปทนะครับที่ลงพื้นที่นะครับมาเรื่องของการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่จชตเรานะครับ วันนี้ลงพื้นที่ของบ้านวังไสนะครับ มารับฟังความคิดเห็นนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับของชาวไทยพุทธในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากในชุมชนนะครับ ว่าเขาเกิดปัญหาอะไรบ้างในพื้นที่นะครับ ก็ได้สะท้อนนำสภาเด็กและเยาวชนนะครับตำบลนาถ้ำนำนวัตกรรมวัคซีนสร้างสุขนะครับ มาสังเคราะห์นำข้อมูลนะครับ มาใช้เพื่อจะแก้ไขปัญหานะครับ ในเรื่องของการยื่นข้อเสนอ ปัญหาในพื้นที่การสร้างรายได้นะครับ เรื่องของปัญหาที่ดินนะครับ ที่มีความลาดชันเกิน สามสิบ นะครับ ที่ไม่สามารถจะออกโฉนดเอกสารสิทธิ์นะครับ เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงการช่วยเหลือของหน่วยงานภาครัฐ วันนี้ทางคณะทำงานคปทได้นำข้อมูลและสังเคราะห์ข้อมูลนะครับ ด้วยนวัตกรรม วัคซีนนะครับ สร้างสุขนี่แหละเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำข้อเสนอเนี่ยเข้าสู่คณะทำงานของคปทในขั้นต่อไปนะครับ สู่เวทีการพูดคุย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ